ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไป <laughs> อายสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในงานเลยนะคะ สวัสดีค่ะอ่ะคนตรงนั้นสวัสดีค่ะ เดินเมื่อยหรือยังคะอุ้ยสามารถแวะเข้ามาดูหนูก่อนได้นะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่อะไรอย่างนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่คือสารจากบูธ C04 นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ CozyClover นะคะ เป็นวีสายพูดคุยร้องเพลงทั่วไปนะคะ ก็ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะคะ ใช่ ในการออกบูธที่ Vfair ครั้งนี้เป็นการออกบูธแล้วก็ออกสินค้าครั้งแรกของช่องเราด้วยนะคะ เย้ <laughs> โอ้ยโอ้ยเขินเขิน <laughs> ใช่ ทุกคนสามารถแวะมาที่บูธ C04 ได้นะคะ โคไม่กัดนะคะ แวะมาคุยกับโคได้เลยนะคะ ใช่ ก็ส่วนใหญ่แล้วโคจะ stream ใน Twitch นะคะ ใช่ stream ในบ้านม่วงนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยทุกคนสามารถแวะมาพักมาฮิวใจกับหนูได้นะคะ หนูมีกำลังใจให้ทุกคนอย่างล้นหลามเลย ใช่ <laughs> ก็หนูสามารถพูดได้3ภาษานะคะ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นของหนูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ N4 เท่านั้นค่ะ ใช่ ก็พอสื่อสารได้นะคะ แต่ว่าแบบไม่ได้เก่งอะไร ใช่สวัสดีทุกคนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนไปมากกว่านี้หนูจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังสักท่อนสองท่อนเพื่อเป็นการขายตัวเองโปรโมตตัวเองก่อนที่เวลาจะหมดลงนะคะ ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ <coughs> Baby, take my hand, I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie. ใช่ ต่อไปเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างแล้วกันนะคะ <coughs> หนูอาจจะร้องไม่ถูกนะ แต่ว่าเดี๋ยวละโอเคค่ะ เราจะพยายามค่ะ <coughs> 食わず嫌いは佐賀には合わない。まずは一口 tasting tasting 君の美味しいところをちょうだい関係はそこからでいい。ค่ะก็วันนี้เวลาเรากำลังจะหมดลงแล้วนะคะ แวะมาได้นะคะที่บูธ C04 นะคะโคจะตั้งตารอนะคะ ทุกคนเลย แวะมาหาโคนะคะนะ <laughs> จะต้อนรับทุกคนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ใช่ งั้นตอนนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย